สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้เวลาจ็อกกิ้งแล้วนะคะ ได้เวลาวิ่งแล้วนะคะ วันนี้มาเหมือนเดิมกับเซรามูสนะคะ High Beauty เซรามูสนะคะ เป็นสูตรรีดไขมันทางลัดนะคะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยมีไขมันส่วนเกิน ใครที่มีแบบผิวเปลือกส้มนะคะสำหรับท่านหญิงนะคะ ผิวเปลือกส้มรู้ใช่ไหมคะ ท้องลายขาลายแขนลายอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ตรงนี้เซรามูสเราช่วยได้นะคะ แค่เขย่า 20 ครั้งแล้วก็กดตรงหัวปั๊มนะคะ เท่ากับฟองไข่ไก่นะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปถึงเครื่องเล่นก่อนนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ ฝนจะวอร์มร่างกายก่อนนะคะ ก่อนเล่นเครื่องเล่นนะคะ วิ่งวันละ1รอบ เล่นเครื่องเล่นวันละ30 ถึง 60 นาที นะคะ ก็อย่างเช่นเคยเวลา 17 นาฬิกาฝน ก็จะเตรียมตัวลงมาเลยนะคะ 17 นาฬิกาจะเจอกับฝนที่ สวนเบญจกิตินะคะสำหรับใครที่อยู่ใกล้ศูนย์ประชุมสิริกิติ์หรืออยู่ละแวกนี้นะคะ ก็มาวิ่งแข่งกับฝนได้นะคะ แข่งยังไงทุกคนก็วิ่งไปฝนก็จะเดินนะคะ <laughs> ก็มาทักทายกันได้นะคะ คือ การออกกำลังกายเป็นการขยับทุกส่วนของร่างกายนะคะ ไม่ใช่บางคนบอกว่า ทำงานหนัก ไม่มีเวลาไปออกกำลังกายหรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็คุณอาจจะ ซิทอัพหรือว่าแกว่งแขนแกว่งขาหรือไม่ก็ เดินรอบบ้านเบาๆวันละ 20 นาทีอะไรก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายได้นะคะ คือได้ขยับสัดส่วนของร่างกายนะคะ ก็จะทำให้ คุณไม่จำเป็นต้องว่าเฮ้ยฉันหุ่นดีแล้ว ฉันไม่ได้อ้วน ฉันไม่ไปออกกำลังกาย ระวังนะคะ บางคนตัวผอมๆหนักแค่ 40-50 กิโล หรือไม่ก็ 45 กิโลอะไรอย่างเงี้ย ไปตรวจแล้วปรากฏว่าคอเลสเตอรอลในเลือดสูงก็มีนะคะ ทำไมคนตัวผอมจะต้องมีคอเลสเตอรอลในเลือดสูง เพราะว่ากินอาหารประเภท อะไรนะทอด กากหมู อะไรของมันๆนะคะ ไม่จำเป็นว่าคอเลสเตอรอลในเลือดสูงจะเป็นเฉพาะคนอ้วน ไม่ใช่นะคะ เป็นพฤติกรรมการกินอาหารนะคะสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยฉันไม่เป็นหรอก คอเลสเตอรอลในเลือด ทุกคนเข้าใจกันเนาะก็คือความดันนะคะ ก็คือมีไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะพอ มันเกิดภาวะหนึ่งที่ เส้นเลือดที่ไม่ จะต้องสูบฉีดนะคะให้ทั่วร่างกายนะคะก็จะเกิดสภาวะความดันขึ้นนะคะเรียกว่าความดันโลหิตนะคะก็คือเกิดจากคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องว่าโอ๊ยคนอ้วนนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะคะคนผอมก็เป็นได้นะคะ อันนี้พิสูจน์เลยจากเพื่อนฝนนะแค่40กิโลโหตัวบอบบางมากแต่ปรากฏว่าคอเลสเตอรอลในเลือดสูงมากนะคะเพราะว่าพฤติกรรมการกินของนาง นะคะชอบกินหนังไก่อะไรเงี้ยหนังไก่ทอดทอดกรอบๆข้าวขาหมู อะไรนะคะน้าหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีผลเพราะว่า ร่างกายมันเผาผลาญไม่หมดมันก็จะสะสมไว้นะคะบางทีเขาบอกว่าทำงานทั้งวันแล้ว ยืนทั้งวันสวยจังอุ๊ยปากหวานนะคะคุณ อ้วนวันนี้พาน้องหมาไปวิ่งไหนหรือเปล่า โอ้ยบ่แม่นหมอ แค่เคยเรียนมาซื่อๆเป็นคนเรียนบ่จบ <laughs> เรียนบ่จบเด้อค่ะแต่ว่าคืออันนี้ประสบการณ์ตรงจากตัวเองฝนไม่ได้เรียนหรอกแค่เคยตรวจ สุขภาพประจำปีเฉยๆนะคะ ตรวจสุขภาพประจำปีนะคะก็ถามคุณหมอนะคะว่าจะทำยังไงคอเลสเตอรอลในเลือดถึงจะลดนะคะก็คือจะต้องออกกำลังกายนะคะ ท่าบริหารร่างกายพื้นอะไรอย่างเงี้ยซิทอัพเอ่ยนะคะกระโดดปรบเอ่ยอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าบางคนนั่งทำงานเหนื่อยแทบตายแล้วไม่ไปเล่นกีฬาหรอกอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณนั่งเฉยๆอะร่างกายมันไม่ได้ขยับ เคยปะนั่งอยู่เก้าอี้นานๆดากด้านน่ะรู้จักปะ ก้นด้านน่ะ <laughs> มันก็ไม่ได้ขยับขยายบางทีแบบ กล้ามเนื้อนะคะของเรา เราจะมีเส้นเลือดอะโอ้โหทั่วมากเลยนะคะบนร่างกายแล้วก็เส้นเอ็นอะไรอีกนะคะเยอะแยะมากมายนะคะขบวนการในร่างกายของเรามันไม่ได้ใช้งานทุกส่วน เขาก็เลยจะต้องมาวิ่งเพื่อที่จะขับ ไขมันส่วนเกิน ไขมันส่วนเกินคือส่วนที่แบบร่างกายไม่เอาแต่ขับออกมาไม่ได้ก็เลยจะต้องสะสมอะไรประมาณเนี้ยสะสมไปนานๆมันก็อยู่ที่เส้นเลือดของเรานะคะเบาหวานความดันมาชัวร์มากนะคะไม่ได้ว่าใครนะคะอันนี้ก็ อย่างที่บอก หลักสี่แล้วนะคะ คือ อะไร เอาง่ายๆอะไรคือตับไตไส้พุงปอดอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะขับ สิ่งที่เราสะสมกินมาเป็นเวลา40 ปีออกมาไม่หมด เพราะอะไรเพราะเราไม่ช่วยไงเราไม่ช่วยออกกำลังกายให้มันขับออกมานะคะ ออกมาทางรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยสะสมนะคะ นี่ฝนไม่ได้สวยแบบ ศัลยกรรมนะฝนสวยจากออกกำลังกายนะคะแล้วแบบเหงื่อออกมั่งอะไรมั่งหน้าก็เลยใสนะคะใสหัวไปค่ะ ก็วันนี้มีเพื่อนมาด้วยนะคะ พี่สาวสุดสวยของเรานะคะ พี่นันค่ะ เห็นไหมบอกแล้วไม่เฉพาะคนอ้วนนะคะ ออกกำลังกาย นางก็อยากจะมีภูมิคุ้มกันตัวเองนะคะ ก็คือ นางไม่สบาย นางเห็นวิ่งทุกวันบอกพี่ฝนไปวิ่งไหมวันนี้มาค่ะ เพื่อที่แบบ ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยฉันจะลดความอ้วนฉันจะมาวิ่งไม่ค่ะ การออกกำลังกายไม่ได้เกี่ยงว่าคุณจะอ้วนจะผอม แต่เป็นการดูแลสุขภาพนะคะ ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้ว ฝนก็แค่มา ลงมือทำให้เห็นให้ทุกคนเห็นแค่นั้นเองนะคะ แค่เดี๋ยวว่าโอ๊ยคุณฝน สักแต่จะพูดตัวเองนะออกกำลังกายมั้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไงฝนต้องทำก่อนฝนต้องลงมือทำก่อนก่อนที่จะชวน เพื่อนๆมาออกกำลังกายนะคะ ค่ะคุณประหลาด เหลือแล้วงานบนโต๊ะเคลียร์เสร็จหรือยังแวะมาหาฝนเนี่ยแวะมาทักทายเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะคะคุณประหลาด <laughs> หล่อเล่นนะคะตั้งใจทำงานนะคะค่ะพี่นพ นี่ใครอยู่ใกล้ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะคะสวนเบญจกิตินะคะแวะมาได้แวะมาวิ่งแข่งกันกับฝนนะคะไม่ต้องแข่งกับฝนก็ได้แข่งกับตัวเองเนาะ ไม่ได้บอกว่ามาวิ่งให้ผอม เขามาวิ่งให้แบบกระชับสัดส่วนมาวิ่งให้กับสารอาหารหรือว่า อะไรที่เรากินเข้าไปในร่างกายให้มันขับออกมาบ้างช่วยร่างกายนะคะ40แล้วมันจะต้อง ไม่ใช่แต่ให้อะไรตับไตไส้พุงทำงาน รุ่นนี้ไส้กรองไม่ค่อยดีแล้วจะเปลี่ยนไส้กรองเหมือน เครื่องกรองน้ำก็ไม่ได้นะคะก็จะต้องรักษาเขาให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยหัวใจไม่ค่อยจะดีถอดหัวใจเอาหัวใจอื่นมาเปลี่ยนมันไม่ใช่แบบนั้น ก็จะต้องดูแลส่วนที่แบบมันยังไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยให้มันแข็งแรง นะคะ อ๋อใช่พี่นพพูดถูกเพื่อสุขภาพนะคะ ต้องทำตัวเองให้แบบ แข็งแรงนะคะเผื่อเจออะไรเข้าไปในร่างกายจะได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ เผื่อเจออะไรเข้าไปในร่างกายจะได้ต้านทานได้ อะไรประมาณนั้น มีสิ่งแปลกปลอมเข้าร่างกายอะไรอย่างเงี้ยจะได้ขับออกมา ได้ง่ายนะคะ หรือเจออะไรที่แบบเข้าไปในร่างกายแล้วแบบมันจะได้แบบ มึงมาเฮ้ออะไรอย่างเงี้ยไม่กลัวหรอกเพราะว่าร่างกายฉันแข็งแรงฟิตยกกระชับนะคะ <laughs> ชวนคุยเห็นไหมฝนคุยนี่ฝนก็ออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายปากค่ะ <laughs> ฝนพูดนี่ก็คือบริหารปอดนะอ๋อทำไมคุณฝนคุยเก่งจังเลยอ๋อบริหารปอดค่ะปกติไม่ใช่คนพูดเก่งนะคะไม่ใช่คนพูดเก่งไม่ใช่คนพูดมากเป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะแต่หมอบอกว่าบริหารปอดนะคะไม่จำเป็นจะต้องร้องโอเปร่าหรือว่าร้องเพลงขอคุณฝนพูดมากๆคุณฝนก็บริหารปอดได้เชื่อหมอค่ะ ก็เลยกลายเป็นคนพูด ไม่พูดมากก็บอกแล้วไม่ใช่คนพูดมากเนาะหมอแนะนำมาให้บริหารปอดนะคะ ด้วยการพูดก็เลยทำตามหมอสั่งค่ะ <laughs> ทุกคนก็เริ่มหมั่นไส้ละค่ะ การพูดมากเป็นการบริหารปอดเมื่อเราร้องเพลงไม่เพราะเราก็ต้องพูดมากเอาเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะพูดหวานๆหน่อยๆอ่อยๆนิดๆนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตการใช้เซรามูสให้ดูนะคะทางลัดในการสลายไขมันนะคะ ไขมันส่วนเกินนะคะผิวเปลือกส้มเดี๋ยวจะถกท้องทานะคะท้องลายค่ะท้องลายเป็น แผนที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะพี่นันถึงแล้ว มาเร็วมาเร็ว ถึงเครื่องเล่นแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณธวัชชัยนะคะ พี่วิ่งเหรอฝนจะอยู่ตรงนี้นะ โอเคเจอกัน พี่นันจะไปวิ่งนะคะ ส่วนน้องฝนจะเล่นเครื่องเล่นนะคะ เดี๋ยว จะสาธิตในการใช้เซรามูสกระชับสัดส่วนนะคะ เพราะว่าเป็น เซรามูสตัวนี้นะคะ นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะแล้วก็ได้จดลิขสิทธิ์นะคะในส่วนผสมนะคะที่สำคัญจากประเทศอังกฤษเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ ไม่ต้องตกใจในเสียงนะคะ มันจะมีเสียงออกมานะคะตรงนี้ช่วยกระชับสัดส่วนนะคะได้ดีมากๆเลย หามุมก่อนนะคะตั้งกล้องแป๊บนึง นี่ โอ้ยตาเถน กล้องล้มนะคะ คือ อ้าว จะบอกนะไม่ได้เอามา อ้าว ลืมเอาเซรามูสมาถือแต่ขวดน้ำมา ตายแหละ อ้าวลืมอ่ะ ลืมเอาเซรามูสมานึกว่าถือมาแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยอดใช้เลยนะคะอุตส่าห์ซื้อมาโอเค ก็เดี๋ยวไว้วันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวใช้ให้ดูเมื่อวานฝนก็ใช้ให้ดูแล้วแต่วันนี้ยอมรับลืม ถือขวดน้ำมานึกว่าขวดเซรามูสโอเคค่ะบ๊ายบายขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืม ออกกำลังกายวันนี้จิตแจ่มใสนะคะ ออกกำลังกายไม่ได้ยิ้มให้ตัวเองก็ได้ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ